สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมินนี่ค่ะ หนูเป็นชิวาว่าขนยาวค่ะ ตอนนี้หนูอายุสองขวบแปดเดือนค่ะ หนูเป็นโรคตับอ่อนอักเสบค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกว่าทำไมหนูเป็นโรคตับอ่อนค่ะ เพราะว่าหนูกินอาหารตามพื้นค่ะ หนูชอบไปเก็บกินทุกอย่างตามพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะพฤติกรรมของหนูก็เลยทำให้หนูเป็นตับอ่อนอักเสบค่ะ หนูเป็นตับอ่อนอักเสบตั้งแต่หนูอายุน้อยๆเลยค่ะ แต่ว่าแม่ก็พาหนูไปหาหมอค่ะ อาการเบื้องต้นของหนูก็คือ หนูตื่นมาแต่เช้าค่ะ ตีห้าและหนูก็อ้วกอ้วกเยอะมากเลยค่ะ และหนูก็มีอาการปวดท้องด้วยนะคะ จากนั้น เจ็ดแปดโมงแม่ก็พาหนูไปหาหมอค่ะ ไปตรวจเลือด แล้วก็ตรวจเลือดดูผลโรค ตรวจเลือดดูผลตับอ่อนด้วยค่ะ แล้วสรุปก็คือหนูเป็นตับอ่อนอักเสบค่ะ จากนั้นคุณหมอก็ฉีดยาลดปวดให้หนู แล้วก็ให้เกลือแร่ใต้ผิวหนังค่ะ ให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังค่ะ และจากนั้นคุณหมอก็จ่ายยามาให้หนูสองตัวค่ะ ยาลดปวดและก็ยาลดอาเจียนค่ะ จากนั้นหนูก็ไม่ได้อาเจียนอีกเลยค่ะ แต่ว่าหนูมีถ่ายเหลวค่ะ เพราะว่าหนูกินอาหารเปียกค่ะ อาหารที่คุณหมอแนะนำก็จะเป็นสูตร low fat ค่ะ หนูก็เลยได้กินอาหารเปียกเปลี่ยนอาหารตอนนี้หนูเปลี่ยนอาหารแล้วค่ะ หนูกินสูตร low fat คุณแม่ก็ดูแลหนูดีมากค่ะ ตอนนี้อาการหนูก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่มีปวดท้องค่ะ แต่ว่านอนเยอะเหมือนเดิม ใครที่มีน้องหมาก็ดูแลน้องหมาดีๆนะคะ อย่าให้กินอาหารตามพื้นเหมือนหนูค่ะ เพราะว่าหนูชอบไปเก็บกินอึตามพื้นค่ะ อึนกอึคางคกอะไรหนูก็กินหมดเลยค่ะ ก็เลยทำให้หนูเป็นตับอ่อนอักเสบ
อาหารที่เราให้เขากินหลังจากที่เรารู้ว่าเขาเป็นโรคตับอ่อนอักเสบนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำให้กินอาหารเปียกค่ะ อาหารเปียกที่รักษาโรคตับอ่อนเลยค่ะ เป็นอาหารสูตร low fat เด้อค่ะ ใครที่มีน้องหมาเป็นโรคตับอ่อนอักเสบนะคะ พยายามควบคุมอาหารอย่าให้ อย่าให้น้องกินอาหารที่มีความมันเยอะเกินไป หรือว่ากินตามที่หมอสั่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะดูแลน้องหมาโดยการทำอาหารให้เขากินเองนะคะ จะไม่ได้ซื้อแล้วอะค่ะ นี่แหละค่ะ น้องก็เป็นโรคตับอ่อนมาได้ สามสี่ วันแล้วค่ะ แต่ว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราคุมอาหารค่ะ แล้วก็กินยาตามที่หมอสั่งทุกวัน ยาที่คุณหมอให้มาก็จะมียาลดกรดลดอาเจียน แล้วก็ยา ลดปวดค่ะ แต่ว่า คุณหมอบอกว่าการที่ดูแลน้องหมาที่เป็นโรคตับอ่อนอักเสบเราต้องดูแล ดูแลรักษาตามอาการค่ะ เขาจะไม่มียารักษาตายตัวนะคะ ถ้าเกิดน้องหมาอาเจียนเราก็ให้กินยาลดอาเจียน แต่ว่ายาแก้ปวดเราจะทานทุกวันค่ะ เพราะว่าการที่น้องหมาเป็นโรคตับอ่อนอักเสบนะคะ ตับอ่อนเขาจะอยู่ใกล้ๆกระเพาะ เวลาที่น้องหมาอึน้องหมาฉี่น้องหมาบิดตัวเขาก็จะเหมือนแบบว่า กระเพาะก็จะไปกระทบกระเทือนตรงตับอ่อนก็จะทำให้น้องปวดตลอดค่ะ แต่ว่าอาจจะมีปวดมากปวดน้อยแล้วแต่ค่ะ เราก็จะให้เขากินยาลดปวดทุกวันค่ะ เช้าเย็นหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ แต่ว่ายาลดอาเจียนเราจะให้ตามที่อาการที่น้องโชว์ค่ะ ถ้าน้องไม่มีอาเจียนเราก็จะไม่ให้ค่ะ
หลังจากที่ให้น้ำเกลือหนึ่งวัน คุณแม่ก็พาหนูไปให้น้ำเกลือสองวันติดเลยค่ะ คุณหมอแนะนำให้ให้หนูไปให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังสามวันค่ะ จากนั้นก็ดูอาการที่บ้าน ตอนนี้หนูก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแม่ทำอาหารให้หนูกินเอง ไก่ก็เป็นต้มต้มอกไก่ให้หนูกินค่ะ และก็มีผักรวม ตอนนี้หนูก็อาการดีขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูก็ง่วงแล้วจ้า